เปิดอัดละ โอเค ต่อ
รอเติมกันแล้วกันตานี้ หลังจากที่ตายย่อยยับ
เหลือ AD ซับ และป่าเอ้ย
เลือกเลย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 
เหลือ ADC ซับ top lane
เลือกเลยเลือกเลย
คือ ปัญหาคือผมก็เติมเหมือนกันไง
เลือกก่อน
อ่ะ เวียโก้ top แม่งเลยมา เวียโก้ซับ
คุณจะไปไหน
อ่า
คุณเจฟคุณจะไปไหน
support ก็ได้ ไม่กล้าเล่นตัว damage ละ
นี่คือครั้งแรกที่ผมเล่นเวียโก้นะบอกไว้ก่อน
เออ
กลัวทำไมอ่ะ มันแค่ normal
ชีวิตที่ตรงใจ
ไอที่ออนยัง sup ได้อยู่ไหมอะไม่ตาม meta เลย
ได้ ยังได้อยู่ โดน nerf มาแต่ก็ยังพอได้อยู่
แล้วจะเล่นป่าครับเดี๋ยวผมซับให้ก็ได้
แบกทีมเหรอ แน่ใจนะให้เล่นตัว แบกทีม
ได้ผมเล่นซับได้
ติดที่ผมยังจะเล่นป่าได้หรือเปล่า
ชาโคมันโดน nerf แล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
งั้นก็
ก็ผม
มันนึกแต่มันก็น่ารำคาญอยู่ดีอ่ะ
เล่นดูตัวเดียว
นี่มาแล้วกัน
มันก็น่ารำคาญอยู่ดีอ่ะ คาโคอ่ะ
ผมเล่นเป็นอยู่ตัวเดียวไง
ตัวมันส้นตีนอ่ะมันแบบอยากได้
ไอ้นี่มันหน้าตามันดีเกินไปป่าวะเยโก้น่ะ
ยาสุโอะหน้าตาดีกว่า
ไอเกเร
ใจเกเรเลย
ไปเกเรกันเลยทีเดียว
เนี่ยคือมันมาขนาดนี้ก็คือแบบไลออดสามารถทำบอยแบนด์ได้แล้วนะ
บอยแบนด์
ฮะเอ็ดฮิว
มีใครเชื่อบ้างว่า
อ๋อ
Another เป็นเกเป็น Another เป็นอนิเมะ ใสๆ
ไม่
ไม่อะ
ไม่
ไม่ครับ
ไม่เลยเหรอ
ไม่เคยดู
เคยดูมันใช่เรื่องเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้อะที่มัน
ล่ม
เรื่องมันงงๆอ่ะ
มันมีล่มมั้ยล่ะ
เออเนื้อเรื่องมันงงๆอ่ะ
ไม่ได้กดมาเจอมัตตี
ใช่ไอ้เรื่องที่มันอะไรต้องมีเด็กไม่มีตัวตนคนหนึ่งปะ
ใช่
ในห้องเรียนเออเนื้อเรื่องมันงงๆอ่ะมันงงๆ
อ๋อ เรื่องนั้นเคยดูอยู่ ไม่เรื่องนั้นทำให้ผมไม่กล้าใช้ร่ม
ตอนแรกคิดว่ามันเป็นผีแต่ไม่ใช่ผี แต่ต้องทำเป็นเหมือนไม่เห็นเฉย
คำสาปห้องไอ้คำสาปมสามห้องหนึ่ง
แต่ก็ดูจบดูจบแล้วก็งง
แล้วฝั่งนั้น AD มันตัวอะไรวะเนี่ย
เวียโก้
ไม่ใช่ ซับ AD ก็เซ็ต
เอา
เนโคเนโคเปล่าเนโคไอดี
เซ็ต
เอาเคน เลสก็แล้วกัน
นิโคนิโคน่า support
ดากินก็แล้วกัน
ให้ดากินใช่ไหมต้องมาแก๊งบนแล้วแก๊งงานบนบ่อยๆแล้วอย่างนั้นน่ะ
ถ้าแก๊งวนก็ต้องลงล่างก่อน
เคยเอาชาโคมา support แค่รอบเดียวเอง
บนทางแสง
ก็เห็นสตรีมเมอร์คนหนึ่งเอาชาโคไปสับ
ก็มันมีก็มี
อ๋อ
meta หนึ่งอะ meta ที่แล้วอะ นี่ควงดาบเท่ คือมันเท่นะแต่ในเรื่องมันไม่เท่เท่าตัวมันเลยเนี่ย
ก็เล่นเลยก็ได้ครับ มาโยนกล่องเฉยๆ
ถ้ากล่องไม่ตี
ครับเดียวก็
แตกอะนะ
ไม่แตกไม่แตกครับ ถ้ากดแตกก็สมัยไปแต่ผมว่าไม่แตกเพราะผมเล่นอยู่ ครับเดียวมันก็ตายหมดแล้ว
อ๋อนี่ไงกล่อง กล่องหมดเวลา
ใช่
โอ้โห
นิโค
เอ้ายี่พาดคลิปตัวแรกยอมแพ้เลยปะ เอ้าพาดคลิปตัวที่สองยอมแพ้เลยปะ
ไม่ใช่เฟกเกอร์นะ
เอ้า
พาคิวรถถังแล้วกับโอกาสแพ้
หนาซัดเนี่ย LR มันก็เกินไปเอาจริง
วิ่งโคตรเร็ว เอ้ยไม่ใช่ไอ้มัน วาลิป ไอ้มันมีทำคอมโบนี่การ์ดป้อมอ่ะ
50เลยนะตี3ครั้งเหรอ
น่าใช่
ชึบ
ยี่อยู่ล่าง
เอ้ยป่าไม่แก๊งเลยวะแย่จัง ต้อง report ละ
<laughs> ยังเอาปูอยู่เลย
เนี่ยผมอุตส่าห์ปล่อยมันดันลึกแล้วนะ
เดี๋ยว เน็ต
เอ้ยกลางกลางกลาง
กำลังไป โอ้
มันต้องขึ้นมามันต้องขึ้นมา
โดนเลดเผา
มันต้องขึ้นมา
อยากแฟดคิวอยู่แต่กลัวพลาด
เอาเลย
รอนมา มี W อีก โอ้โหอีกไหน
นิโคมันมาจีนแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ใครเล่นอะไรแล้วตอนนี้ หมดโซ่ไปหมดเลย
อีกติด
โอ
เอ้าเทเลนไป
้
เอ้ย
ไหน
เทเลพอร์ต
กดผิด จะเปิดไอ
แฟด
งงเลยกู
ลืมไปว่าใส่ผิดอันอยู่
ไอช็อตเผาเอาเพลเอาลงคลิปอะ
ทำให้ประหลาดใจว่ะ
นั่นเขาเนี่ยตกใจ
เฮ้ยมันจะตายแล้วน่ะ เดี๋ยวนะ วอร์ด เลือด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 
รอแล้วกัน
จะอะไรขนาดนั้นวะฮะ
ไม่โดน
เอ้ยเวียโก้สนุกอยู่นี่ว่ะมันสไตล์การเล่นของผมเลยนี่ว่ะไอ้ตัวนี้ พุ่งหน้าเดียวยัดหน้าเดียว
ในที่สุดแล้วอยู่ที่บ่อเกิด
มันแรงขึ้นหรือเปล่าวะ
อืม
ยีอยู่ล่างยีอยู่ล่าง
เฮ้ยมันเห็นได้ไงวะเนี่ย
อยู่ใกล้ตัวหรือ แท็กเลนกันแล้วกัน
ยังไม่มีอันติไม่มีอันติสัส
เริ่มไม่ไหวแล้วนะ ต้องมีของไม่มีของไม่ได้ละ
ไปเลย
เอ้ยสโลว์มันให้หน่อยเอ๊ะเลยไม่ปาดาบให้เลยน่ะ
ไม่บอกใส่ก่อนแล้วเมื่อกี้
ยีอยู่ล่างงั้นเอาดิฟแล้วกัน
ตอนนี้มีโอกาสแพ้สูงมาก โดยเฉพาะเยโซโอ หมอปลาแบบไม่ปลาผีไงวะนะสู้นินจาไหมเนี่ย
ยีกู ปล่อยไหนดีเนี่ย
แอนติมันเหรอ
ยังหนีได้
ตั้งครับ ไม่มาหมดเลย
ไม่ทัน
สวย โคตรแรงเลยนะซัด150นี่หว่ามาตรฐานละ
แชนติดไปแล้ว ไปไปไหน
หิว
โอ้ปล่อยมันกลับบ้านเลยก็ได้นะมีลิฟต์อยู่
ทำไมจะขึ้นลิฟต์ไปชั้นสองอะ
ห้าม
ลองมีติ
เวนของทิ้งนะ
ว่าแต่โอนี้ได้อยู่ในทีมเราไหม
ฮะ
ของนี้อย่าทิ้งนะ
อ่า ไอ้เหี้ย
หวงวะหวงวะ
ยีลงนะยีลง
อ้าว
ไอ้เหี้ยยีอีกแหละ
อะไรพี่
บึ้งนะ
ไปมา
ทำไมหมดวะ
พี่เปิดค้างไว้หรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ได้กดเลยนะวางไว้นี่นะ เมื่อวานเหลือขนาดนี้นะ
อืม
ว่ามันอัตโนมัติเหรอวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันของผม
เหมือนเมื่อวานอะ
คนละรุ่นครับไม่มันคนละรุ่นกับผมอะพี่ของพี่อะ
เมื่อวานมันก็เปิดเองนะ
อืม
เห็นว่ามันเปิดเองแน่เลยเพราะน้ำไม่ได้แตะเครื่องมาแตะ
จะไม่แกงกะบนหน่อยเหรอ
เป็นหนึ่ง เอ้า เอ้ยปล่อยลิฟต์เลยก็ได้
ว้ายพ่อมาไม่เอาไอ้ตัวเนี้ยกลับบ้านก่อน
อืม
ไปไหนแล้ววะ
คลิปหมด ลืมปล่อย
อ้าว มีเล่นไฟด้วย
ไม่รู้ว่าจะปล่อยไหนอะ เกตก็แล้วกัน
นาสัตตาที่แล้วปะวะ
ไม่น่าใช่มั้ง
เปลี่ยนร่างได้สักที โอ้โหน่าซัด้
โอ
มีตัวอมห้าวจังวะเฮ้ย
หัวยุบ
ก็ได้นะ
เต้าเหรอ เต้าหลงกล
กดแรงเลย
ไอ้250จริงไหมเนี่ยนะสัตว์
ก็ไม่ได้มีคนมาแก๊งมันเลยอ่ะ
น่าจะไปแก๊งหาโอกาสไม่ได้
ป่าเขาไอเอดีไอกลางแล้วก็เปรี้ยวจริง
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไอ้สัตว์
ไม่โอ้ย
ต้อง
ไม่ต้องห่วงยาสโอะ
พุ่งเขาเข้ามาเลย
ยาสโอะแค่มีของก็เกิดแล้วไม่ต้องไปสนใจมัน
ไอ้เซตเนี่ยกูส้นตีนนะตั้งแต่เล่นล่างละ เล่นกากา
มันโหดอะครับ แต่ออกมีอันติ
ฟาร์มดีกว่า
นู่นละ
<laughs> ดูไอ้เซตดิ
เอ้าจะเอาเอ้ยจะเอาเดินอะไรของเขาอะ
โอ้เฮ้ยตัวปลอม
เอออย่าโอ <laughs> เดินมั่วซั่วหมดเลย
เผื่อไปกด minimap เปล่า
ไปละ
โอ้
เหมือนเขาเดินแบบงงๆอะ
ฟาร์ม
โหไม่ทัน
อากาลิมันคนพิการใช่ไหมทำไมมันเก่งอย่างวะ สวย
ยาโอจะสไลด์ทะลุกำแพงสินะ
ขำขำแก้เขิน
3 นาทีเอารีบได้อยู่หรอก
อันติตายนะมีอันติตายนะ
นี่ไง
ตีโดนตายนะ
ติดโอ้ย
มันซัดอยู่นี่ สวยครับ
มันมีเห่ามันมีติวเต่าปะติวเต่าเฮียอะไร
น่าพี่มาแล้วนะ
เราจะได้ปะวะ ฆ่ามันอะไม่ได้หรอกมั้ง
3 รุม 1ต้องได้ละ
จะชนอิน
Triple kill
ถ้าจะเอามันน่ะมันจะเลือดยัง
ไม่มีเจาะเกาะอะ
ไม่มีอะไรเลยที่เขาได้
ก็อย่าหวังให้ชนะมันได้
พลังมิตรภาพ
เปิดตีมาละ
โอ้โห ถอยเถอะ
โอ้ยโอ้มึงโดนเสร็จฆ่านี่กระจอกมากเลยนะ มึงตัดฮิวก่อน
อุ้ยอาคาริมา
คาริมาถอยถอยถอย
พ่อมาครับพ่อมา พ่อมามันจะมังกรแล้ว
มังกรนะ
ทำไมมังกรมังกรมังกรปลอมร่าง
เป็นลง
ปล่อย ได้แต่คำว่าปล่อยคำเดียว
ทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย
อันแน่ อันแน่ปวดปวด
ตัวปลอมไหม
เรียบร้อย
จุ๊บ
เรียบร้อยเรียนจีน
ไปทำไมเดี๋ยวกูแต่มาละไหนก็มาแล้วมา
อืม
โดนหลอกอีกแล้วครับ <laughs> คุณโดนหลอกอีกแล้วครับ
มวยนาซัต นั่น
คุณโดนหลอกอีกแล้วครับ
น่ะอันติโดนตายน่ะ ไม่ตายวะ
ไอ้โดนยีตายเลย ฟังเอาไว้ก็เดินหนี
เล่นเวทน่ะใช่ปะเล่นเวทปะไม่เล่น support เล่น support กับเวทป่ะ
สวัสดีครับ
top lane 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 มีใครไป
ครับผม
มีใครไปไหม
โอ้ไอเฮียกระจอกคอมโบโง่
ต่อยได้ก็ได้จริง
ได้ครับ ให้ ที่ ราคาปลายทางไหมครับ
อยู่เลสนะ
ครับผมได้ครับ
ว่าละ
เอาเลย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 
ได้ครับ
มันไม่สวนมันจะยีอ่ะสวนก็ได้นะ
แม่งหนีเว้ยอย่างว่ามัตยี โอ้ย เราคงต้องจำใจออกตัดเรื่องจริงๆนะทุกคน ให้สู้พวกมันอ่ะ
มียี่ แล้วก็เนี่ยนาซัต เจาะก่อน
เนี่ยตัวคนของชิ้นแรกพระเจ้า
ร้อย
ยาโอขายกันเว่ไปแล้ว
หมอปลาชื่อคุณมาก
หมอผีไง ยาสุโออีกแล้วเหรอ
ไม่กอดป้อมไว้ล่ะ
ต้อง
มันจะไปเกามันได้ยังไงจริงๆก็ไม่มี ปัญญาอ่อนนะ
เบนเดี๋ยวเอาไปเก็บตัวไอ้โดนใหญ่พี่เลยนะ
รถใหญ่ไปอ่ะ
อืม
โอเคเดี๋ยวไป ว่าต้นเก่งว่าดีนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยอย่างตี้
วายแท้ วายแท้
เฮ้ยโอ้
โดนหลอกอีกแล้ว
อย่างตี้
อันนี้ดีกว่า
ไอ้มี skin ด้วยเว้ยนี่ผมเป็นไงผมเล่นอาคาริด้วย
โดนหลอกอีกแล้ว
โอ้ไม่ต้องเติมตังครับ
โดนหลอกอีกแล้ว ตีตัวปลอมผมเหมือนกัน
มิว ทำอะไรอยู่เล่นแอลไหม
โอ้
เล่นแอลไหมมิว
นั่น นั่นรถหรืออะไร
รอแป๊บ มีจีบพระองค์ ใครล่ะ
เฮ้ย
ได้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 
เมื่อกี้เสียงไมค์ช็อต
โอ้โห แต่ไม่ชอบมันกลางวานเหลือเกิน
<laughs>
เสียงกลางวานมาก
โดนบาลอนมา
เครื่องดีเซลปะเนี่ย กลางวานขนาดนี้
บาลอนแน่ๆไม่งั้นอ๋อไม่ใช่
โอ้โน อย่าทำคอย
โอ๊ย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 
เฮีย
ว่าแต่เกมจบยังเนี่ย อ่ะยังเหรอ
ขอสิ่งหน่อยอาคาลีไม่ไหวละ
ทำมันสวย
อ่ะ
โอเรเกตุ้งกระแตก
ลองเตียนหมดอะค่อยเข้า
ได้
หมดแล้วมึงไงสัตว์ ไปละ
ยกสวน ทำได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวยี่เอาบาลอนคนเดียว
ใช่ยีได้อยู่แล้วล่ะของขนาดนี้ละ ทำเป็นโชว์ไอสัตว์แค่โอไม่แกกนะไอ้เหี้ย
19
เอาหน่อยเร็ว
โอ้ยเหี้ยโคตรแรงเลย
โอ้โห
ออกว้าวเกินเอาจริง
เฮ้ย ก็เข้าใจว่าจะชนะไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้
อ้าว
เอา
เฮ้ยจริง pentakill จริง pentakill
เอ้ยแน่จริง
ก็จะถามว่าอยู่ไหน
จริงเพนจริง
แน่จริงนะซัดเข้ามาด้วยดิ
ฮ่าจบละ